งเยอะเหลือเกินบ้านกล้วยนะ
เออ ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังสนิทเลยครับ
ดังสนั่น
เออสนั่น
ลั่นสนิท ฉากนี้ครับฉากลิเกครอบครัวครับพ่อกับลูกเล่นด้วยกันครับ
อ๋อ
ไม่เอาคนอื่นเล่นครับฉากนี้
อ๋อแหมประหยัดเมืองขี้เหนียวก็เล่นกันแต่ครอบครัวเองนะ
ก้มกราบกราน กลั่น บทกลอน เอื้อนเอ่ยสุนทรพาที ก้มกราบกราน กลั่น คำกลอน เอื้อนเอ่ย ทอนพาที กราบทุกทุกท่าน อวยพรกันทุกที และขอให้เป็น เศรษฐีทุกท่าน
ถูก
ใส่สีชมพู
แจ๋วเลย
ให้มันดูสะพรึง แต่งสีชมพู ให้มันดูสะพรึง เพื่อจะ ใส่ซึ้งสาบสา ยายเห็นไอ้วาย รุ่นยายยังผวา
ไม่อ่ะ
คุณยายบอกว่า หวายหวาน
อ๋ออ๋อร้องยากนะหวายหวานเนี่ยสันนมาร้องนะพ่อคุณ
ขอบคุณ ไอแพ็ค ที่แฮกเพจ
อ่า
ทั้ง ไอโฟน ไอแพ็ค มาแฮกเพจ
อ่าฮะ
ทั้งไลน์ทั้งเฟซ ผมไม่ฟ้อง
ท่องอยู่สามวันในแฮกเนี่ย
ให้เห็นเนื้อเห็นนมทำไมผมขนอง
อ้าวมันยังไง
เรื่องจริงก็ไม่อยากจะข้องคัดค้าน
อ่านี่ดูหนังเอ็กซ์ไงเนี่ยพ่ออะ
เอ้กูก็ดูบ้างดิ
เออยังว่าเนาะ
เออ กูจะไปดูอะไรก็อาจารย์บอยก็ชวนส่งให้กูดู
โอ
อ้าว้
นี่ส่งกันสองคนยังไงนะ
แหม
เออถึงว่าไม่หลุดมาในกลุ่มเลย
แหมพูด
ทั้งผู้เทนผู้ทุบ ผู้อุปถัมภ์ ทั้งเทนทั้งทุบ ทั้งอุปถัมภ์ ขอบคุณ ทั้งนำชี้แนะ ขอบคุณหลายๆก็คือขอบใจนั่นแหละ ขอบพระคุณทั้งปากแบะและทั้งบ้าน
โอ้
ไหว้เจ้าภาพกราบหลวงพ่อเพชร
ครับ
ขอบคุณเจ้าภาพกราบพระหลวงพ่อเพชรณบนบานให้ได้สำเร็จสุขล้น และขอให้สิ้นสินบาท และให้ขาดสินบน เงินทอง กองหล่นเป็นล้าน สวายวิ่งวอน ถ้าอยากได้พรดังสวาย อย่าลืมมาลัย รางวัล
อ๋อโอเค
อยากได้พรนะฮะ
รู้เรื่องนะฮะ
ครับผม